สุดประทับใจ สุนัขโกลเด้นขี้เหงา วิ่งเข้ากอดผู้คนที่เดินผ่านไปมา ทำเอาผู้คนที่ได้สวมกอดถึงกับประทับใจแบบไม่รู้ลืมกันเลยทีเดียว ใครๆ ต่างก็รู้ว่าเจ้าสุนัขพันธุ์โกลเด้นเป็นสุนัขที่อารมณ์ดี ขี้เล่น แถมยังขี้อ้อนสุดๆ และมันยังมีความฉลาดติด1 ใน 5ของหมาที่ฉลาดที่สุดอีกด้วย ซึ่งวันนี้เราได้นำเรื่องราวความน่ารักของเจ้าสุนัขโกลเด้นที่ติดนิสัยวิ่งเข้ามากอดผู้คนให้ได้ยิ้มไม่หุบไปตามๆกัน โดยเจ้าสุนัขโกลเด้นตัวนี้มีชื่อว่ารอบบี้ และเจ้าของมันชื่อว่าซีซ่า เวลาพวกเขาเดินเล่นในแมนฮัตตัน นครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา จะใช้เวลามากกว่าปกติทุกครั้ง เพราะว่าเจ้ารอบบี้ชอบที่จะเข้าไปทักทายผู้คนที่เดินผ่านไปมา รวมไปถึงเข้าไปสวมกอดพวกเขาอีกด้วย ซึ่งซีซ่าสอนเจ้ารอบบี้ให้จับมือกับผู้คน และหลังจากนั้นไม่นาน เจ้ารอบบี้ก็เหมือนจะโหยหาบางสิ่งมากกว่าแค่การจับมือ และมันก็เริ่มทำสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ นั่นก็คือการเข้าไปสวมกอดผู้คนนั่นเอง เจ้ารอบบี้จะเดินไปรอบๆขาของคนที่เดินผ่านมา และเริ่มที่ยกขาหน้าของมันขึ้นมากอด ซึ่งเจ้ารอบบี้เป็นสุนัขที่มีอัธยาศัยดีมาก และกับคนแปลกหน้าหลายๆคน มันก็สามารถที่จะรับรู้ได้ว่า ใครที่เป็นมิตรกับมัน แล้วมันก็จะตรงเข้าไปกอดทันที รอบบี้เป็นหมาที่ใจดี และยังสามารถทำให้ผู้คนมีความสุขได้อีกด้วย และเรื่องราวของเจ้ารอบบี้เริ่มกลายเป็นกระแสโด่งดังในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว โดยซีซ่ากล่าวว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก จากการที่ได้เห็นผู้คนมีความสุขจากการที่ได้กอดกับเจ้ารอบบี้ ไม่ว่าเขาจะมีความเครียดอะไรมาก็ตาม แต่เมื่อได้รับการกอดจากเจ้ารอบบี้แล้ว มันสามารถที่จะช่วยเยียวยาจิตใจของพวกเขาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว